มาฮอดแล้วครับ เมืองขอนแก่นส้มตำอินเทอร์เน็ต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบอก
อุ้ยดาวตำบักหุ่งเริ่มต้น50 บาท
แนะนำเนี่ยตำอย่างแสบๆบอกแสบทุก
โอ้แซ่บทุกตำครับ
<laughs>
ตำ
ไม่กินปูก็จะตำลาว
อ๋อ
ก็เหมือนกันตำปูปลาร้าอย่างเงี้ย
อันเอาตำกุ้งสดก็ได้พอค่ะบอกสิถามเป็นอย่างไร
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่ดาว
อันนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ชื่อร้านว่าส้มตำอินเทอร์เน็ตทุกคน บอกอันนี้มาตามคลิปเหมือนกันดูรีวิวแล้วเห็นแล้วแบบน้ำลายไหลก็เลยตามคลิปเข้ามา
เออ อันอ้ายเปิดมาจากปีแล้วนี่
เกือบ30 ปีได้แล้ว
โอ้
อ๋อเปิดมา 30 ปี
เปิดมาเกือบ 30 ปีแล้วหุ้ย
เปิดก่อน
เสียงตะวัน
มาทางนี้อุ้ยอันนี้ตำหยังนี่ มีตำเล่าวแม่นบออันนี้ตำเล่าวบอ
ตำลาวบ่ใส่ปูอันนี้ตำเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
อ๋อเริ่มต้น50 บาท
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครกไงแห้ง
เจสันเปลี่ยนจากกุ้งสดเป็นตำเล่าวเด้อสันอันนี้
บ่ใส่ปูนบ่
<laughs>
ใส่ปูน้ำก็ได้
ปลาร้า
เออปูปลาร้า
อื้อหือเสียงครก
เป็นตาแซ่บ
ผู้ใดมากินตำบักหุ่งในคอมเมนต์มาแน่
อันนี้ร้านดังเลยได้นี่เขาเบิ่งคลิปมานี่พ่อ
นี่ของแซ่บ
โอ้ยหอมแห้ง
ปลาแดกปลาแดกเฮ็ดเองบ่
จ้า
โอ
ปลาร้า
้
เปิดออกปุ๊บหอมปั๊บเลย
นี่ครับ ส้มตำอินเทอร์เน็ตอ๋อเพิ่นเด่นเรื่องตำบักหุ่งบ่
เด่นทุกอย่างแซ่บทุกอย่างแล้ววะ
<laughs>
แซ่บทุกอย่าง
เปิดหอดจักโมงนี่คะ
5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่งเปิดซุมืออยู่บ่
โอ้
เปิดซุมือถ้าขาดลูกมือบอกเด้อสิมาซอยเสิร์ฟ
<laughs>
ลองมือนี่ได้ปะ
โอ้นี่
ทดลองงานบอก
<laughs>
แลกค่าตำบักหุ่ง
คือตัวล่ะ
เสิร์ฟพิษเสิร์ฟถึงแล้วเขาสิเขาวะ
<laughs>
ก็สั่งตำสัวเอาตำเหล้าให้เขาอันนี้โตจักบาทนี่จ้าป่า
70 บาท
70
มีแต่แนวแสบๆหมูย่อเด็
ไก่ย่อ20 บาท
อ๋อ
ไก่ย่อ20อุ้ยไก่นะ
ไก่เป็นตาแสบแถวอุ้ยผัดหมี่กับมีแต่แนวเป็นตะกินบัดเทือนี่
น่ากินมากเลยอะ
ทุกอย่างเลยครับ
เออ
เอาทุกอย่าง
กินมาเหมือนกัน
<laughs> ไอ้เพิ่นบอกเอาทุกอย่างเลย
มาตามคลิปเขาดินี่เห็นคลิปเขากินเป็นตาแสบเอาปลาตัวหนึ่ง
เออ
เนี่ยครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าที่นอนตัวนี้เลยไข่ต้ม
original ไข่ต้มเอา original 2 หน่วย
<laughs>
มันเป็นสูตรทางร้านนะครับ
บอก
อ๋อมันอ๋อต้มแบบสูตรพิเศษว่ะ
ใช่ครับ
อู้
อ๋อเป็นสูตรทั้งร้าน
บอก
ใช่แม่เจ้า
<laughs>
<laughs> ลุงเอาโครงไก่หรือเอาปลา
เอาเอาข้องไก่
เอาโครงไก่อันนึงแล้วก็เอาไก่ย่ออันนึงอ๋อผสมลูกค้ากระสอบกัดกระสัตว์ก็เอาน้ำสัตว์
โอ้
สมแต่ซื้อหรอกก็บ่ค่อยเปรี้ยวครับ
<laughs>
เอาผัดหมี่2 ห่อด้วยจ้ะของหนูห่อหนึ่ง แล้วก็เอาหนังไก่ห่อหนึ่งสั่งคือหิวเนี่ย
อันนี้ <laughs> ว่าคือหิวอีหลี
พอกลับได้ครับ
<laughs>
ไข่ต้มสูตรทางร้านไข่ต้มที่ไม่ธรรมดา
เออแต่สีมันก็แบบไม่เหมือนใครจริงนะ
ใช่
นี่ไข่ต้มคือเขาบอกเป็นสูตรทางร้านเลยเดี๋ยวมาลองกินกับส้มตำดู
แล้วก็มีปลาส้มค่ะอันนี้พี่เขาก็แนะนำแล้วก็ไก่ยอแล้วก็หนังไก่ทอดแล้วก็ เส้นหมี่ที่ทุกคนเห็นนี้คือยังไม่หมดนะคะ <laughs> สั่งมันหิว
เออมันคือเป็นสีนี่เนาะ
คือไข่พะโล้เลยเธอแม่เนาะเขาเอิ้นไข่ยางบักตูมบ่
เขาต้องหมักอะไรแน่เลยเนี่ย
ลุงของเฮามาอีกแล้วลุง
อันนี้อะไร
ไก่
ป๊าด โอ้โห
โอ้โดนเข้ามาเนาะ
โครงไก่
ตอนแรกว่าจะสั่งนิดเดียวที่ไหนได้มาเต็มโต๊ะ
<laughs> นี่อันนี้ตำลาวป่ะ
ตำปูปลาร้า
50 บาท
50 บาท
เอาลองกินเลยอันนี้เป็นไข่ต้มแบบ
สูตรเด็ดเลยสูตรทางร้านพี่เขาแนะนำ
ต้องลองดูว่าเด็ดจริงเปล่า สมคำลำลือ
ส้มตำที่ตามหาแบบนี้
สมคำลำลือบ่
สมคำหลังลือ
เธอหายเท่าไหร่
ให้ 9.5ให้10เลยก็ได้
เฮ้ย
นี่ดูสิ
ผ่านบ่ตำบักหุ่ง
ความแซ่บถึกใจดาวขึ้นเลยแห้ง
เธอมักหม่องไหนน้ำมันบ่เธอลองสดน้ำมันเบิ่งของมันอันนี้
นัวนี่ โอ้ยแค่สีหน้าก็พานละ
<laughs> ไปสดน้ำตำบักหุ่งปากกันยังแสบเลย
แซ่บตัวน้องพอมาใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะทุกคนค่ะ
นี่ปากบ่แดงมันไม่แห้งยาง
ปากไม่แดงไม่มีแรงออกจากบ้านไม่มีแรงเดินค่ะ มีทั้งหมด7สีนะเนี่ยมีทั้งหมด7สีเดี๋ยวทาให้ดูนะลิปฟินเวอร์ นี่อันนี้เบอร์3แดงอมส้ม
เห็นไหมเบิ่งจากเหงื่อออกจมูกกับเหงื่อแตกปากก็ยังแสบอยู่
เหงื่อแตกปากก็ยังสวยยังแซ่บ
นี่
นี่ ถ้าใครอยากสวยอยากแซ่บมาทางนี้ค่ะทุกคนเราจะเปลี่ยนผู้หญิงธรรมดาให้เป็นผู้หญิงที่สวยและแซ่บด้วยลิปฟินเวอร์ค่ะทาปุ๊บสวยปั๊บค่ะเนื้อบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยนะคะที่สำคัญกันน้ำด้วยเดี๋ยวฉีด
กันอีหลีบ่
กันอีดีเดชิฉีดให้ดูค่ะนี่อันนี้ลิปฟินเวอร์นะคะมีทั้งหมด7สีนะคะทุกคนทาได้ทุกสีผิวอันนี้คือให้ดูความกันน้ำนะคะ นี่
เอาซับเบิ้ง
ยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวย นี่
เฮ้ยยังอยู่เฮ้ย
ยังอยู่
หลุดไหมไม่หลุดบ้าง
ถามว่ากินส้มตำแบบนี้กินข้าวกินน้ำหลุดไหมมีหลุดบ้างค่ะแต่มันไม่ได้หลุดหมดค่ะทุกคนจากประสบการณ์ที่น้องดาวใช้เองทุกวันน้องดาวเติมลิปประมาณ
อ่า
1-2 รอบต่อวันจ้ะพี่1แท่ง159 บาทค่ะมีโปรด้วยนะถ้าสั่ง2แท่งส่งฟรีทั่วประเทศค่ะถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางด้วยค่ะลิปฟินเวอร์ช่องทางการสั่งซื้อมีทั้ง Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกช่องทางไหนไปสั่งซื้อกันได้ส่วนวิธีการสั่งซื้อง่ายๆเลยค่ะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะทุกคน มาสิกินไห่เบิงท่าแล้วสกินไห่เบิง
ถ้าแล้วจะกินให้เบิ่งเลย
สกินตำบักหุ่งไห่เบิงเลยดูสีตำบักหุ่งว่าแสบแล้วปากดาวฟินเวอร์ก็แสบคือกันค่ะ
ปากบ่แดงก็ไม่กินตำบักหุ่งบ่แซ่บ
แมนปากบ่แดงกินตำบักหุ่งบ่แสบ
อืม
แบบ
โจกแล้วบ่ดิ
จกแล้ว มันถึงแสบมันถึงเขาถึงอรรถรส
กับหนังไก่เขาวะ
เข้ากันอยากลองชิมแบบไข่แบบธรรมดาดูซิมันจะเด็ดยังไง
มันคล้ายๆไข่ขาวบ่เลยหรือเป็นไข่พะโล้
เดี๋ยว เขาลองชิมเหมือนก่อนพี่เขาบอกว่าอันนี้ขายดีไข่
นี่มันจะเป็นแบบนี้นี่ เป็นไข่ต้มแต่เหมือนเขาไปทำอะไรสักอย่างให้มันแบบมีความทรงเครื่อง
ไข่ต้มแต่นุ่ม ไข่มันนุ่มมากเลย
ตรงไอ้นี่เหรอไข่ขาวนี่เหรอ แต่ไข่ขาวมันไม่เป็นสีขาวนะเห็นไหมเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยเขาบอก
เพราะว่ากินกับส้มตำอร่อยมาก
เข้ากันเลยบ่
บ่ผิดหวังเลยเนาะสำหรับเฮานะรสชาติคือที่เรารีวิวคือรสชาติที่เราชอบนะคะทุกคน
<laughs> อ่า
บางคนชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบเผ็ดชอบหวานชอบไม่เหมือนกันนะแต่อันนี้คือ เรารีวิวตามรสชาติที่เรากินแล้วเราชอบนะคะทุกคนสำหรับข้อส้มตำคือดาวดาวกว่าแสบเลยล่ะ
เฮ้ย โอ้มักสวยมักงามอีหลีนะ
อ๋ออันนี้คือแป้งที่ดาวกำลังทดลองอยู่ค่ะทุกคนค่ะเนี่ย ใครที่เป็นคนแบบเหงื่อออกง่ายเหมือนดาวเนี่ยนะคะทุกคนคุมมันคุมเหงื่อได้ดีเลยกำลังทดลองอยู่นะคะทุกคน
ทดลองมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ทดลองมาเกือบปีแล้วเบื้องเที่ยงจะสิเบิร์ด ใส่จะเบิร์ด
ยังไม่มีวางขายนะ
ใช่ยังไม่มีวางขาย
กำลัง test อยู่
กำลังเทสอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าใช้ได้ประมาณเกือบปีแล้วนะ
ลองก่อนลองด้วยตัวเองเลย
คือสินค้าทุกตัวดาวจะทดลองด้วยตัวเองค่ะทุกคนต้องมั่นใจในสินค้าถึงจะเอาออกมาขายลิปฟินเวอร์ก็เหมือนกัน
อ่า อ่า
อันนี้ก็ทดลองด้วยตัวเองหลายเดือนถึงเอาออกมาขาย
ออกมาเร็วๆนี้แน่นอนเดี๋ยวรอดูเลย
สินค้าจะมาเร็วๆนี้สินค้าตัวต่อไปแป้งตลับจะมาเร็วๆนี้รอติดตามรออุดหนุนได้ค่ะทุกคน
อืม เดี๋ยวผมมาลองชิมดูหน่อย
ผู้ชายเด็กอีกโคกนึงละแสบแห้ง
อืม
นึกถึงไอ้ตำที่เขาไปกินอยู่ทงหน้าเนาะ
บ้านเฮา แม่น
ห่อไปหน้านะ
สูตรบ้านเฮาเลยบ้านเฮาแบบสมัยแบบนี้เลย
มาแล้วเธอ
ขอบคุณครับกินกับข้าวเหนียวห่อนๆ
ผัวเมียคู่นี้ส่งคือหิวเขาเลย
<laughs> หิวอีดี
หิวอีหลีค่ะเจ้าของร้านแนะนำมาเพราะเนาะอันนี้ก็ขายดีได้เพราะเนาะ คนมากินผสม
ใครชอบกินบ้างผู้ใดมากินคอมเมนต์หน่อยเด้อปลาสมบวกหนึ่งมาแน่บวกหนึ่งมาแน่
แซ่บ
เขาวะ
โอ้
<laughs> นี่มีใครชอบบ้างสมัยเด็กๆตามรถกับข้าวเขาจะหั่นมาใส่ถุงมาสับไก่สับมา
โครงไก่ แมน แมน
กินกับตำบักหุ่ง
กินตอนไปโรงเรียนกินกับตำบักหุ่งเพิ่นเปิดมาจากปีก่อนเรื่องนั้น
30 ปี
โอ้ยเปิดมา30 ปี
เขาปะ
เขา
เท่าไรก็ดาว
238
นี่ได้ห่อเมื่อพร้อมต้มตำบ่เหลือเลย
สมคำลำลือเพราะถ้าบ่เก่งใจสิยกสดเลยเลย
<laughs>
แซ่บแห้ง